สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม Malagorman และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Hunter Man Winter War วันนี้ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคา 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้เลือกชมมากกว่า 10,000 เรื่อง คอเป็นหนังนี้ไม่ควรพลาดเลย และก็ยังมีคอนเทนต์ต่างๆ อีกมากมาย รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยที่ประวัติการดูของเรานั้นจะไม่สูญหาย และวิธีสมัครก็ง่ายแสนง่าย เนื่องจากมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา โดยไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารให้ยุ่งยาก โดยใช้เพียงแค่ ID Line เพียงอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถย้ายค่ายมาดูกับพวกเราได้ และถ้าบอกว่ามาจากช่องมะละกอแมนเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินรางวัล 10,000 บาททุกสิ้นเดือน ถ้าหากสนใจก็คลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับกับ Netflix NF Theater ก่อนจะมีตำนานเรื่องสโนไวท์กับสงครามโค่นราชินีราเวนา มันก็ยังมีอีกหนึ่งตำนานในกระจกที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้น ตอนจบที่สุขสันต์นิรันดร ในตำนานได้เล่าว่าด้วยอำนาจของกระจกวิเศษทำให้แม่มดราเวนาผู้ที่ไร้เทียมทาน นางไล่ยึดครอบครองอาณาจักรน้อยใหญ่ด้วยความงามของนาง โดยมีน้องสาวนามว่าเฟรยาคอยอยู่เคียงข้างเธอ เฟรยาไม่มีพลังอำนาจเหมือนกับราเวนา นางไม่ต่างอะไรจากคนธรรมดาคนหนึ่ง แต่นางก็ไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะนางเป็นคนที่มีจิตใจดี ต่างจากราเวนา จนกระทั่งวันหนึ่ง ในวันไว้อาลัยของกษัตริย์องค์ล่าสุด เฟรนยาก็ได้ตกหลุมรักกับเจ้าชายรูปงามจากต่างแดน โดยรักบทบังตาทำให้เฟรนยาไม่เชื่อในคำของพี่สาว จนกระทั่งนางตั้งท้อง และเมื่อลูกของนางอายุได้ไม่กี่สัปดาห์ ใจของเฟรนยาที่เชื่อมั่นในรักแท้ นางก็ได้รับรางวัลตอบแทน เมื่อคนรักของนางส่งข่าวมาบอกว่าจะยอมผิดใจกับครอบครัว แอบเข้าพิธีวิวาห์กับนาง หลังจากนั้นก็จะพาลูกหนีออกจากอาณาจักร เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นครอบครัวที่สงบสุข ในคืนที่ได้รับจดหมาย เฟรยาก็แอบลักลอบออกมาหาคนรัก ทว่าในตอนนั้นนางก็พบว่าห้องนอนของนางกำลังถูกไฟไหม้ พอนางกลับมาที่ห้องของตัวเอง หัวใจของนางก็ถูกบดขยี้จนแตกละเอียด เมื่อลูกน้อยที่เป็นดังแก้วตาดวงใจ ถูกชายที่รักเผาทั้งเป็น ด้วยความโมโห มันจึงทำให้พลังที่ซุกซ่อนอยู่ในตัวของนางถูกปลุกขึ้นมาทันทีและสังหารคนรักของตัวเองจนตายหลังจากสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเฟรย่าก็ลาจากพี่สาวแล้วออกไปสร้างอาณาจักรของตัวเองเธอเปลี่ยนแผ่นดินเพาะปลูกที่เคยเขียวชอุ่มทางตอนเหนือให้กลายเป็นดินแดนน้ำแข็งอันแร้นแค้นและสร้างป้อมปราการแล้วปกครองในนามของราชินีน้ำแข็งนางสั่งให้ไพร่พลกวาดล้างหมู่บ้านน้อยใหญ่เพื่อเอาเด็กๆมาฟูมฟักเลี้ยงดูให้เป็นไพร่ของตัวเองแทนลูกสาวที่เสียไปและให้พวกเขาได้รับการฝึกฝนเป็นนักรบที่แข็งแกร่งเพื่อพิชิตนางโดยนางมีกฎเหล็กอยู่เพียงข้อเดียวนั่นก็คือห้ามมีความรักเพราะความรักจะทำให้เจ็บปวดถึงจะเป็นอย่างนั้นเอริกกับซาร่านักรบที่เก่งที่สุดของนางกลับแอบลักลอบได้เสียกันโดยซาร่าได้อ้างสิทธิ์ในการแต่งงานกับเอริกโดยให้สร้อยคอเหรียญตราของแม่เป็นเครื่องยืนยันความรักแล้วทั้งคู่ก็วางแผนที่จะหลบหนีไปใช้ชีวิตอย่างอิสระด้วยกันแต่แล้วไม่นานทั้งคู่ก็ถูกจับได้เฟรยาจึงยื่นข้อเสนอว่าจะปล่อยทั้งคู่ไปถ้าหากทั้งคู่สามารถเอาชนะนักรบ10 คนได้ด้วยพลังแห่งความรักเอริกกับซาร่าจึงสามารถเอาชนะนักรบที่ฝึกฝนมาด้วยกันได้อย่างไม่ยากเฟรยาจึงเล่นสกปรกโดยการสร้างกำแพงน้ำแข็งกันระหว่างเอริกกับซาร่าพอเอริกเห็นว่าซาร่าถูกฆ่าตายไปต่อหน้าต่อตาเอริกก็ไม่มีแม้แต่แรงที่จะสู้เขาก็เลยถูกรุมทำร้ายด้วยการจับถ่วงน้ำ7 ปีต่อมาหลังจากสงครามโค่นราชินีราเวนนาสโนไวท์ก็เริ่มล้มป่วยหลังจากได้ยินเสียงกระจกวิเศษของราเวนนาเรียกหาอยู่ตลอดเวลานางจึงสั่งให้นำกระจกไปไว้ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อหยุดอำนาจชั่วร้ายที่อยู่ในกระจกวิเศษของราเวนนาหลังจากนั้นพระสวามีของสโนไวท์จึงมาขอความช่วยเหลือจากเอริกให้ตามหากระจกที่หายไประหว่างทางในตอนแรกเอริกก็ปฏิเสธแต่พอรู้ว่ามนต์ดำของกระจกวิเศษสามารถทำให้เฟรย่าแข็งแกร่งขึ้นได้เอริกจึงรีบตอบตกลงและรับปากว่าจะนำกระจกไปไว้ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ในระหว่างการเจรจาเอริกก็สัมผัสได้ถึงพลังของเฟรย่าซึ่งตอนนี้นางก็รู้แล้วว่าพี่สาวของนางตายแล้วนางจึงสั่งให้ไพร่พลของนางออกไปตามหากระจกวิเศษทันทีรวมถึงเอดริกอดีตลูกสาวของนางที่นางคิดว่าตายไปแล้วด้วยส่วนเอดริกและเพื่อนร่วมทางอย่างนายออกับบรีฟก็ตามมาหาเบาะแสของคนขโมยกระจกแต่ก็ไม่ได้เบาะแสอะไรเลยนอกจากหัวธนูฝังเพชรซึ่งเอดริกก็มั่นใจว่าคนที่เป็นเจ้าของหัวธนูอันนี้มันก็คือหัวขโมยและในคืนนั้นทั้ง3คนก็ได้แวะหาเบาะแสที่บาร์แห่งหนึ่งแต่ก็โชคร้ายที่พวกเขาถูกโจมตีจากนักรบของเฟรยาในขณะที่เอริกกำลังพลาดท่าและกำลังจะถูกตัดหัวเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากซาร่าที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ก็ดูเหมือนว่าซาร่าจะโกรธเอริกมากเพราะเมื่อ7 ปีก่อนหลังจากที่เอดริกทิ้งไป นางก็ถูกเฟรนยากักขังและเพิ่งจะหนีออกมาได้เมื่อไม่นานมานี้นั่นก็เลยทำให้เอดริกรู้ว่าพวกเขาถูกหลอกด้วยภาพลวงตาของเฟรนยาและพยายามจะอธิบายให้ซาร่าเข้าใจแต่นางก็ปักใจเชื่อว่าภาพลวงตาเป็นของจริงและจะไม่ยอมยกโทษให้กับเอริกและถ้าหากระจกวิเศษได้เมื่อไหร่นางก็จะขอลาขาดจากเอดริกไปตลอดกาลในเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสี่ก็ออกเดินทางเพื่อตามหาเบาะแสของกระจกแต่ในระหว่างทางพวกเขาก็ดันโชคร้ายเดินไปติดกับดักของคนแคระเอดริกก็เลยมอบหัวธนูทองคำให้กับพวกนางนางก็ยอมปล่อยพวกเขาเป็นอิสระหลังจากได้พิจารณาหัวธนูทองคำนางก็รู้ได้ทันทีว่าหัวธนูอันนี้เป็นพวกของกอบลินและเมื่อได้เบาะแสของหัวขโมยพวกเอดริกก็มุ่งหน้าไปยังรังของกอบลินเพื่อไปชิงกระจกวิเศษในตอนนั้นคนแคระเจ้าเล่ห์ทั้งสองก็ขอติดตามไปด้วยเนื่องจากได้ยินมาว่าในดินแดนของพวกกอบลินนั้นเต็มไปด้วยทองคำและสมบัติมากมายถ้าพวกนางได้มาครอบครองสักชิ้นสองชิ้นก็คงจะรวยเป็นแน่หลังจากนั้นทั้งหกจึงมุ่งหน้าไปยังป่าของกอบลินแล้วก็เจอกับกระจกที่ถูกขโมยไปจริงๆแต่ด้วยอำนาจของกระจกวิเศษก็ทำให้กอบลินนั้นฆ่ากันเองแม้แต่พวกเอดริกเองก็ยังถูกชักจูงได้ง่ายในระหว่างที่กำลังจะเข้าไปในกระจกกอบลินตัวหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วมันก็เริ่มโจมตีใส่ผู้บุกรุกแต่เอริกกับซาร่าก็ถ่วงเวลามันไว้เพื่อให้คนแคระทั้งสี่เอากระจกวิเศษออกไปแล้วการต่อสู้อันดุเดือดระหว่างทั้งสองฝ่ายก็เริ่มขึ้นถึงแม้มันจะแข็งแกร่งแค่ไหนแต่พวกกอบลินก็ไม่ค่อยฉลาดทำให้เอดริกกับซาร่าสามารถล้มมันได้อย่างง่ายดายและจากการต่อสู้อันดุเดือดนี้เองมันก็ทำให้ซาร่าเห็นสร้อยคอที่เธอเคยให้เอดริกซึ่งเอดริกก็ไม่เคยถอดมันเลยแม้แต่ครั้งเดียวนั่นก็เลยทำให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันอีกครั้งแต่ไม่ทันที่จะได้จูมพิษพวกกอบลินก็แห่กันเข้ามาเอดริกจึงเสียสละถ่วงเวลาพวกมันเอาไว้เพื่อให้ซาร่ากับคนแคระทั้งสี่หนีไปแต่ซาร่าก็ทิ้งอดีตคนรักเก่าไม่ได้เธอก็เลยยิงธนูไฟเพื่อที่จะช่วยเขาและนั่นทำให้เอดริกรอดชีวิตจากฝูงกอบลินมาได้ในคืนวันนั้นเอดริกกับซาร่าก็เลยจัดหนักเพื่อรำลึกถึงความหลังในเช้าวันรุ่งขึ้นเอดริกก็ถูกอำนาจของกระจกครอบงำทำให้เขาเริ่มไม่ไว้ใจซาร่าแต่เขาก็ยังเลือกที่จะเชื่อใจนางและจากนั้นไม่นานความเหน็บหนาวก็เข้ามาเยือนเมื่อเฟรนยากับกองทัพนักรบของเธอตามมาเอากระจกถึงที่และนางก็ได้เปิดเผยว่าซาร่าจงรักภักดีกับนางมาโดยตลอดก่อนที่นางจะสั่งให้ซาร่ายิงธนูใส่เอดริกเพื่อฆ่าเขาซาร่าจึงคว้าธนูขึ้นมายิงกลางใจเอดริกทันทีหลังจากที่เชื่อว่าเอดริกตายเฟรนยาก็กลับอาณาจักรน้ำแข็งของนางพร้อมกับกระจกวิเศษโดยที่ไม่รู้เลยว่าซาร่าได้จงใจ ที่จะยิงสร้อยคอเหรียญของเอดริกเพื่อปกป้องเขาจากความตายณอาณาจักรน้ำแข็งของเฟรนยานางถูกอำนาจของกระจกครอบงำแล้วร่ายมนต์ชุบชีวิตพี่สาวของนางและด้วยความแค้นที่พ่ายแพ้สงครามให้กับสโนไวท์ราเวนนาจึงสั่งกองทัพของเฟรนยาให้ไปโจมตีอาณาจักรของสโนไวท์นั่นทำให้เฟรนยารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ราเวนนามาออกคำสั่งกับลูกๆของนางแต่ด้วยความที่เป็นพี่น้องนางก็ยอมให้ราเวนนามาโดยตลอดนางจึงสั่งให้ลูกๆของนางเตรียมตัวเพื่อทำสงครามกับอาณาจักรของสโนไวท์ซึ่งในระหว่างนั้นเองเอดริกก็ได้ลักลอบเข้ามาเพื่อจะลอบสังหารเฟรนยาแต่เขาก็ถูกราเวนนาเล่นงานกลับนั่นจึงทำให้ซาร่าทรยศเฟรนยาเป็นครั้งที่สองเพื่อที่จะช่วยชีวิตเอดริกและนั่นก็ทำให้เฟรนยาผิดหวังและเสียใจมากที่ถูกลูกๆที่รักหักหลังทั้งๆที่ตลอดหลายปีที่ผ่านมานางเฝ้าชุบเลี้ยงมาเป็นอย่างดีราเวนนาจึงถือโอกาสนี้เป่าหูน้องสาวให้นางลงโทษคนทรยศส่วนเอดริกที่กำลังจะถูกประหารพร้อมกับซาร่าเขาก็ได้ขอความเห็นใจครั้งสุดท้ายจากเพื่อนนักรบด้วยกันเพราะแท้จริงแล้วความรักไม่ได้ทำให้อ่อนแอหรือเจ็บปวดแต่ความรักทำให้เขาแข็งแกร่งและความรักก็ไม่เคยทำร้ายใครมีแต่เราเท่านั้นที่ทำร้ายกันเองไม่ว่าจะเป็นความรักรูปแบบไหนทุกคนก็สมควรมีความรักกันทั้งนั้นส่วนทางด้านของทันเพื่อนสนิทของเอดริกจึงยอมเปลี่ยนใจในวินาทีสุดท้ายปลดปล่อยเอดริกกับซาร่าให้เป็นอิสระหลังจากนั้นนักรบทุกคนก็ลุกขึ้นมาต่อต้านเฟรนยาราเวน่าจึงใช้พลังแห่งความมืดสังหารนักรบผู้ทรยศให้กับน้องสาวแต่เฟรนยาไม่ได้ต้องการแบบนั้นนางจึงสร้างกำแพงน้ำแข็งขึ้นมาเพื่อปกป้องลูกๆของตัวเองเหล่านักรบจึงพากันปีนกำแพงน้ำแข็งเพื่อจัดการกับราเวน่าซึ่งในระหว่างนั้นราเวน่าก็ไม่พอใจที่เฟรนยาเข้ามาขัดขวางพลังของนางนางก็เลยหลุดปากเรื่องที่นางกำจัดจุดอ่อนของเฟรนยาเพื่อปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวของเฟรนยาขึ้นมานั่นทำให้เธอเริ่มสงสัยและได้ย้อนอดีตเพื่อกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นราเวนนาเฝ้าถามกระจกว่าใครงามเลิศในปฐพีซึ่งกระจกก็บอกว่าถ้าลูกสาวของเฟรนยาโตขึ้นมานางก็จะงดงามยิ่งกว่าราเวนนานั่นก็เลยทำให้ราเวนนาได้ร่ายมนต์ให้คนรักของเฟรนยาก่อกบฏและฆ่าลูกสาวของตัวเองหลังจากได้รู้ความจริงเฟรนยาก็โกรธและเสียใจเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันจะเป็นฝีมือของพี่สาวของเธอเฟรนยาก็เลยพยายามจะแค่แข่งราเวนนาแต่นางก็ถูกราเวนนาแทงทะลุกลางอกซะก่อนและในจังหวะนั้นเอริกกับซาร่าก็ปีนกำแพงขึ้นมาได้และพยายามจะกำจัดราเวนนาเฟรนยาจึงใช้พลังสุดท้ายช่วยเอดริกโดยการทำให้กระจกวิเศษกลายเป็นน้ำแข็งพอเอดริกได้โอกาสเขาก็เขวี้ยงขวานไปโดนกระจกจนทำให้มันแตกในที่สุดและนั่นก็ทำให้ร่างกายของราเวนนากลายเป็นทองคำเนื้อกระจกก่อนจะแตกออกมาเป็นเสี่ยงๆในขณะที่เฟรนยากำลังจะตายนางก็ยิ้มให้กับภาพของตัวเองในวัยเยาว์ที่กำลังอุ้มลูกนั่นทำให้นางปล่อยวางและเฝ้ามองความรักของเอริกกับซาร่าด้วยความยินดีก่อนที่นางจะสิ้นใจไปตามพี่สาว และเมื่อไม่มีพลังวิเศษของเฟรนยาคนที่ถูกสาปให้กลายเป็นน้ำแข็งพวกเขาก็ได้รับอิสระและดินแดนอันแร้งแค้นแห่งนี้ก็ได้กลับคืนสู่อุดมสมบูรณ์ส่วนเอดริกกับซาร่าก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันอีกครั้งและหนังก็ได้ตัดจบลงเมื่อนกสีทองของราเวน่ากำลังจะบินหนีไปยังที่ไกลแสนไกลเพื่อรอเวลากลับมาล้างแค้น